เขาอะ ไพ่เขามองว่าตัวคุณอะ มีในเรื่องราวของการใช้ชีวิตแบบโคตรทรหดอดทนเลยเนี่ย ลุยน่าดูเลย บางครั้งเนี่ยการพายเรือไปตรงเนี้ยยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้า จะมีอะไร แต่ขอไปก่อน ไปเพื่อให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ใช่ก่อน เพื่อมันจะมีอะไรดีขึ้น และมันก็คือความชัดเจนเกิดขึ้นในจิตใจของคุณ เหมือนกับคุณน่าจะมีไกด์ไลน์อะไรอะที่บ่งบอกคุณในใจว่า เออไปก่อน เดี๋ยวตรงเนี้ยค่อยกลับมาเคลียร์ หรืออะไรถ้ามันยังไม่ได้ดั่งใจในเวลาเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่ไปตลอด เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น Justice High Priestess คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เอ่อ มีเซนส์นะ แล้วก็มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะ สัมผัสได้ และผลที่ออกมามันก็ชัดเจนด้วย เพราะว่า High Priestess เนี่ยก็คือคนที่มีเซนส์นะ ใช่ และความหนักแน่นความเด็ดขาดของคุณเนี่ยแหละ ที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณอะออกมาในทิศทางที่ตรงกับเซนส์ของคุณได้บอกเอาไว้ คุณน่าจะเป็นคนที่หยั่งรู้อะไรได้ในลักษณะมีตาที่สามก็ได้นะ อันเนี้ย อืม หรือเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่น ไพ่ก็แนะนำอีกต่อว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ชอบดูแลใส่ใจคนอื่น ไพ่ Queen of Cups เนี่ย ก็คือว่าไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเอง คุณชอบใส่ใจ บุคคลรอบข้าง การกินการอยู่ แล้วก็ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตมีความเป็นห่วง เหมือนกับคุณเกิดมาเพื่อโลกใบนี้ ทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่มากขึ้น สีเขียว ดูสดใส ดูเป็นผู้ให้ และยังไง และตัวคุณก็คิดว่า ในอนาคตอ่ะ คุณก็มีคู่กับเขานะ แต่ยังไม่รู้หรอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน <laughs> เพราะอะไรนี่ไง เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับความผูกพันหรือด้ายแดงอ่ะ คุณมองว่า เขามีด้ายแดงฉันก็มีแหละ แต่ด้ายแดงของฉันเนี่ยไปผูกอยู่ตรงไหนว่า ตอนนี้ปล่อยไปก่อน ยังไม่รู้ก็ช่างมัน แต่รู้แหละว่ามี มันจะต้องมี คนที่จะมาเป็นครอบครัวแล้วครอบครัวของฉันมันจะต้อง ยั่งยืน มั่นคง มันจะไม่เป็นแบบรักๆเลิกๆ หรือคนอื่นน่ะ เสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อการแต่งงาน หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้ว แต่คุณก็ยังยืนหยัดโดยการที่เป็นโลกทั้งใบให้กับโลกใบนี้ ยังไม่ได้มีใคร แต่ถ้ามีคือดีไปเลยทีเดียว อย่างเงี้ย หรือถ้าไม่มีก็เป็นคนที่ดีสำหรับโลกใบนี้ต่อไป <laughs> คิดอย่างนี้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์ The Tower มันจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาในปีนี้บอกได้เลย เพราะอะไร มีคนที่แอบ มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่ อืม แต่เขาไม่ได้แสดงออกเยอะ เขาเป็นคนที่ซุ่ม ซุ่มคอยดูคุณอยู่ห่างๆ แต่เหมือนกับคุณน่าที่จะได้มีการพูดคุยกันแล้วในระดับหนึ่ง เพราะไพ่แปดไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการสื่อสารนะ การสื่อสารแล้วก็รู้สึกผูกพัน เสมือนกันแรกๆ เหมือนกับคุยกับคนทั่วไปแต่มันเข้ากันได้ในหลายเรื่อง แล้วก็รู้สึกเหมือนฟีลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณน่ะเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยอ่ะ แล้วก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่ามันไม่ได้มีชีวิตอะไรที่จะต้องวุ่นวายขนาดนั้น มันคือความเยือกเย็นความสบายใจ เพราะอะไรคุณรับมือกับเรื่องราวที่ในอดีตคุณเคยเจ็บ เคยโดนหักหลังทิ่มแทง เคยเสียใจ หรือบางคนเนี่ยผ่านความเป็นความตายมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นี้ไปมันไม่มีอะไรหรอกที่มากระทบกระเทือนคุณถึงไตแตกได้ ไม่มี มีแต่ข้างหน้าเนี่ยไพ่เดอะซัน ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่รอคอยจะได้ และมันก็จะได้จริงๆด้วย ไม่ต้องทำอะไรเยอะต่อไปนี้ ถ้าคุณเคยเป็นผู้คนที่เคยให้ แล้วก็คาดหวังว่าจะได้ความสัมพันธ์หรือจะต้องทำอะไรเยอะๆ ไม่ต้องทำแล้ว เดินออกจากจุดๆนั้น เพราะเดี๋ยวมันจะมีคนมาหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณ เพราะคุณเป็นคนดีไง you deserve love และคุณก็อยู่ในจุดที่สมควรที่จะเป็นผู้เลือกได้แล้ว คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลยกับคุณมาก่อน ในความหมายคุณอาจที่จะเป็นแบบให้ใจเขาไปมากมาย ส่งความรู้สึก แต่เขาได้แต่นิ่งกับคุณ แต่ในความนิ่งของเขาอ่ะ เขาแค่กลับไปทบทวนตัวของเขาเองเฉยๆ The Hermit เนี่ย ว่าเขาจะทำไงให้เหมาะสมกับคุณมากกว่าหรือเปล่า เพราะด้วยตัวของคุณเนี่ยเป็นถึง The Star นะ คุณอยู่ในจุดที่พร้อมแล้ว แต่ตัวของเขาอาจจะขึ้น เพิ่งจะเป็น Chariot ไหม Chariot ก็คืออาจจะต้องผ่านแล้วก็ลุยอะไรก่อน ถึงจะมาเป็น The Emperor อะ The Emperor ที่มันน่าจะใกล้เคียงกับ The Star นั่นแหละ ซึ่งในความนิ่งเงียบที่เขาซ่อนอยู่นั้นน่ะ ที่คุณสงสัยว่า เฮ้ย เขาไม่อยากไปต่อกับเราแน่เลย หรือเราไม่ถูกใจกับเขา มีความต่างกันเยอะอะ เขาคงไม่ชอบแหละ ไม่ใช่นะ เขารู้สึกชัดเจนในใจเขาแหละว่าคุณอ่ะ ก็คือคนที่ตรงกับใจเขาอ่ะ อืม หนึ่งดาบหนึ่งไม้นะ แต่ทีนี้ว่าตอนนั้นน่ะตัวของเขาอ่ะมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย แล้วจะมาชอบกับคุณเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เขาก็เลยกลับไปตั้งต้นชีวิตของเขาใหม่ The Fool อ่ะมันห่างไกลกับ The Star จนเขาอ่ะประสบความสำเร็จ หรือตอนเนี้ยคิดว่าระยะที่คุณห่างกันไปอ่ะเขาไปสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้เรียบร้อยแล้ว หรือในโลกของเขาอ่ะ จนมันดี พอมันดีเสร็จ คุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกกับเขาแล้ว แต่นั่นแหละเขาจะกลับมา เขาจะกลับมา King of Cup กลับมามอบความรักที่ดีให้กับคุณน่ะ มาสร้างตัวตนในโลกของความรักและ โลกออนไลน์สำเร็จแล้วไง อืม ใช่ ไพ่ Judgment มันถึงเวลาแล้ว Judgment เนี่ย มันไม่ใช่ว่า เออ จะขึ้นได้ง่ายๆนะ ไพ่ Judgment เนี่ย มันเป็นไพ่จิตวิญญาณ คุณกับเขาเนี่ย มันมีในเรื่องราวของความผูกพันจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม ถ้าตอนนี้คุณเบื่อ คุณรู้สึกเสียใจนะ ให้คุณลุกขึ้น ล้างหน้าล้างตา แล้วก็มองไปข้างหน้า คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเคยปรารถนา ในเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการแล้ว ก็เรื่องของคุณแล้วล่ะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เพราะด้วยไพ่ของคุณเนี่ยเป็น The Magician คุณตระหนักรู้ได้แล้วแหละ ว่าอะไรที่คู่ควรสำหรับคุณ เขาคนนี้แหละ Two of Cups มาถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอคู่ของคุณหรือความชัดเจนจากคนที่คุณเคยรู้สึกว่า The Moon อ่ะ ไม่เคยได้รับความชัดเจนอะไรจากเขาเลยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้จะไปหาคำตอบที่ไหน คุณจะได้ เพราะเขาอ่ะจะกลับมาพร้อมกับความมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะต้องได้คุณกลับไปเป็นครอบครัวของเขา เขามีการคาดหวังด้วย อืม อันนี้ไพ่ไม่ได้หลอกนะ แล้วต่อไปเขาจะทำไงกับคุณเนี่ย Queen of Cups นะคะ Page of Pentacle หนึ่งไม้ The Lover เขาจะ take action กับคุณอะคุณไม่ใช่ตัวเลือก คุณไม่ใช่เจ็ดถ้วย แต่คุณเป็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขามากกว่า หลายอย่าง คือคุณตรงกับใจเขาอะ เขาไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จะชอบใครได้ง่ายๆนะ ก็เหมือนกับคุณแหละ ถ้าไม่ใช่อยู่คนเดียวจะดีกว่า แต่ถ้าใช่ก็คือใช่แหละ อาจจะไม่ได้มีสเปคขนาดนั้น ในความสุขในเรื่องของความรักที่เขามองก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ดราม่า อะไรก็ได้ที่อยู่กันแล้วสบายอกสบายใจมีความเยือกเย็น ซึ่งมันก็ตรงกับตัวคุณที่คุณต้องการ และในอนาคต Wheel of Fortune ก็จะมาบอกว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เพราะเขาจะเอาจมูกมาให้คุณน่ะได้ลูบ และเขาก็ไม่ได้มีใคร ทั้งคู่อ่ะถูกการเบี่ยงกลับมา หลังจากที่แยกกันไป เบี่ยงกลับมาเพื่อให้ได้ มาเติบโตกันในเส้นทางรักเนี่ย ก่อนหน้านั้นโคตรอุปสรรคเลย มีทั้งความเสียใจ มีทั้งการปกป้องใจตัวเอง เขาทั้งนั้นแหละ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ปกป้องแล้ว เขาจะปลูกต้นดอกทานตะวัน ดอกเนี้ย ดอกใหญ่ๆก็คือคุณเนี่ย ที่มีความหมายต่อเขามากๆ ดอกทานตะวันมันมีความหมายมากกว่านะ อย่างความรักก็ดอกกุหลาบใช่ไหม คนนั้นก็มีความหมายแต่หมายถึงว่ามันก็หอมหวานนะนะ แต่มันก็ร่วงโรย แต่ทานตะวันมันก็เหมือนพระอาทิตย์ใช่ไหม มีขึ้นมีลงอย่างเงี้ยไปตลอด คุณเป็น The Empress คุณเป็นทุกอย่างของเขา คุณมีความดูแลเอาใจใส่เขามาก จนเขารับรู้ตระหนักรู้ได้ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณ <laughs> ให้กับคุณแล้ว ไม่งั้นดอกทานตะวันดอกนี้จะไม่เหลือแล้ว จะเหลือแค่เป็นเมล็ดทานตะวันที่เขาจะได้แค่มอง ไม่เคยจะได้สัมผัส แม้แต่เมล็ดยังจะไม่ได้สัมผัสเลย เพราะฉะนั้นมันจบสิ้นกระบวนการของการที่จะต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ ถ้าคุณสงสัยว่าฉันจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไหม ไม่ตลอด เพราะเขาคนเนี้ย เขาจะไม่ให้คุณต้องอยู่คนเดียวหรอก เขาจะมามอบความรักให้กับคุณน่ะ จากที่ช้า โคตรช้า แล้วก็ช้าสุดๆ พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วอ่ะ เห็นไหม ไพ่ช้ามา มันจะไม่ช้าแล้ว ทุกอย่างมันจะรีบร้อน แล้วมันจะไปถึงจุดที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ อย่างรวดเร็ว ในเวลาที่ใช่อ่ะ เหมือนกับที่เราดูหนังดูละครอะไร มันจะมีบทยืดยาวเยอะแยะมากมาย พอบทที่มันจะเข้าได้เข้าเข็มกันมันก็จะเร็วงั้นแหละ คือเขาเรียกว่าทั้งบททดสอบแล้วก็อะไรหลายอย่างอ่ะที่มันจะต้องพบเจอก่อน ก่อนที่จะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่อ่ะ ความเจ็บปวด มันจะต้องได้รับการเยียวยาก่อน ยังไม่ได้เติบโต ยังไม่ได้สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่ดี <laughs> ยังไม่ได้สร้างตัวตนในสิ่งที่ตัวเองรักไปสู่เป้าหมายก่อน ยังไม่ต้องเจอ พอทุกอย่างลงตัวได้เจอ แล้วมันก็จะไปอย่างเงี้ยยาวๆ เอาให้นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่า เออ เนี่ย เดี๋ยวพอมีเวลาก็มาเล่นกันใหม่ได้ มาจีบกันเป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละนะ เวดดิ้งแต่งงาน ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวละ มันปลอดภัยที่คุณจะรัก ความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับไพ่เขาก็ส่งเสริมนะ แต่แรกๆก็ ไม่อยากให้รีบร้อนแหละ พอรีบร้อนไปเดี๋ยวมาเจออุปสรรคตอนหลัง บางคนก็ ท้อถอยไม่อยากไปต่อ แต่เนี้ยแก้อุปสรรคกันไปให้จบ แล้วค่อยมารักกัน เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือเวลาเลขเก้าหรือเดือนกันยายน เลขห้าหรือเดือนพฤษภาคม เลขสี่ หรือเดือนเมษายน นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้อง ไปดูไพ่ข้อความจากเขาดีกว่า ว่าเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณ ในช่วงเวลานี้อะนะ จบเส้นทางของเพื่อน แต่งงานกันนะงับ พูดยังพูดไม่ชัดเลย ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ทั้งคู่แหละ ด้ายแดงผูกกันไว้ไง ต่อไปก็จะเป็นมงคลขาวเชื่อมโยงกัน เย้ ไล่ต่อ คู่เวรคู่กรรมที่ต้องทน มันก็อย่างนี้แหละ มีทั้งทุกข์ เอ้ย มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป สุขตลอดมันไม่น่าใช่หรอก และมันก็จะกลายเป็นคู่บุญคู่บารมี เห็นไหม ขอให้เราเป็นคู่กันนะ แรนดอมนี้ดี วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวนะคะ แล้วก็ ดูตะกร้าปักเอาไว้อะ สนับสนุน แพนก็นำมาหัก แล้วก็นำไปทำบุญด้วยเช่นกันนะคะ คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless สมัครเป็นสมาชิก เน้นนะคะ ดี มันได้ร่วมบุญหลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็มีคลิป หนึ่งนาที สามนาที ชุมชนข่าวสารก็ไปดูกันนะคะ ก็จะเป็นการบอกกล่าว แชร์ข้อมูลดีๆ หรืออะไรที่มันเป็นครอบครัวให้ได้ดูกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย อากาศมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ใครที่ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องภูมิแพ้หรือ สุขภาพไม่ค่อยโอเคก็ออกกำลังกายอยู่ในบ้านนะคะ ดูคลิปเนี่ยแพนไปหัวเราะไปบ้างอะไรไปบ้าง มันได้เบิกบานไงนะคะ และดูยังไงอ่ะให้มีความสุขดูอย่างเงี้ยแล้วก็ได้บุญ แค่กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เนี่ยบอกต่อเนี่ย ก็ได้แล้ว เข้าโครงการดูให้ได้บุญ แพนก็นำไปทำบุญทุกคนได้หมดนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย